UniqueNette Review เช้านี้เราอยู่กันที่กาดระเบียงสุขริมกว๊านพะเยาค่ะ จัดในช่วงเช้าทุกเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ค่ะ
ดูเจ้านกน้อยโผบินบินคู่เคียงกาย อยากได้ชายบ้านพะเยา
ร้านกาแฟเยอะมากทุกคน นี่แล้วเขาก็นั่งชิลกันริมกว๊านสูดออกซิเจนกันแบบนี้ เชอร์รี่ องุ่น งิ้วแม่มด ไชมัสคัต มีหมดค่ะ ซูชิข้าวปั้นก็มี แล้วนี่ขาดไม่ได้ไส้อั่วเมืองพะเยาเจ้า มีไส้อั่วไส้เห็ดถอบด้วย ทาโกยากิก็มี ขนมจีบปู ขนมจีบกุ้ง ขนมใส่ไส้เบรกฟาสต์ทำสดด้วย น้ำส้มสดก็มีนะคะทุกคน แล้วก็พลาดไม่ได้กับปลาส้มเมืองพะเยา ใครอยากทำบุญมาปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์กันค่ะ มาต่อกันที่ร้านหมูปิ้งแหนมปิ้งนะทุกคน ตอนเราไปก็คือใกล้หมดแล้ว เรามาโดนตกที่ขนมแคชชูนัทเรซินคุกกี้ค่ะทุกคน จัดไปสองกล่อง ที่ร้านมีขนมอื่นด้วยนะ ขนมไทยโบราณก็มีอย่างข้าวมันปิ้งนะคะ แล้วก็ขนมตาลด้วย แต่คนรักสุขภาพอย่างอีฉันก็ต้องมาโดนตกด้วยอะโวคาโดนมสดปั่นค่ะทุกคน มีแบบสดขายด้วยนะ กลับมาที่ร้านแหนมเขามีทำสดขาย แล้วก็นี่เราโดนหมูปิ้งตก <laughs> จัดไปสามไม้ ดูใกล้หมดแล้วเนี่ย ทุกคนต้องมาให้ไวเลยนะ ข้าวเหนียวก็ซื้อร้านข้างๆ เลยค่ะ มีห่อนึ่งไก่ตวย แซนด์วิชพับก็มา มัชเมลโล่ก็มี กาแฟมาอีกแล้ว คอกาแฟห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะมีร้านเยอะมาก มีดนตรีขับกล่อมเป็นช่วงๆ ค่ะ ร้านนี้เนื้อแดดเดียวไม่รู้หมูหรืองัวก็ว่าควาย ถามเปิ้นผ่อนะเจ้า มีแบบกล่องตวย ร้านขนมก็คือมีนักแต๊ๆ นะเจ้า แต่ก็ยังก้านร้านกาแฟอยู่ดี
อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง